สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธสองลูกถล่มชุมชนในแคว้นโดเนตสก์ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ มีรายงานข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดรายและได้รับบาดเจ็บอีกสามสิบเอ็ดรายในเหตุการณ์รัสเซียนั้นยิงขีปนาวุธสองลูกโจมตีใส่พื้นที่ในเมืองโครอฟของยูเครนนะครับซึ่งอยู่ในแคว้นโดเนตสก์เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทางการยูเครนเผยแพร่ออกมาในภายหลังแสดงให้เห็นเพลิงนั้นกำลังเผาไหม้เนี่ยครับอาคารหลังหนึ่งในที่เกิดเหตุขณะที่กู้ภัยและผู้คนนั้นก็อยู่ท่ามกลางเศษซากปรักหักพังรวมถึงอพาร์ตเมนต์ที่พักอาศัยสูงห้าชั้นหลังหนึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยมีรถพยาบาลคันหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเข้ามารับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทางด้านพาโบลคิริเลนโกผู้ว่าการแคว้นโดเนตสก์กล่าวก่อนหน้านั้นว่ามีพลเรือนเสียชีวิตสี่รายในเหตุโจมตีครั้งแรกและเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินเสียชีวิตอีกหนึ่งรายในเหตุโจมตีครั้งที่สองขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ค้นหาและกู้ภัยยังคงดำเนินการต่อไปเจ้าหน้าที่อีกรายหนึ่งระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของยูเครนสิบนายอยู่ในจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามสิบเอ็ดคนซึ่งเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้ทางด้านคิริเลนโกระบุว่าได้ทำลายโรงแรมแห่งหนึ่งอาคารที่พักอาศัยหลายแห่งและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆของพลเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนักในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวหารัสเซียว่าไม่ได้มีการดำเนินการอะไรที่เรียกว่าทำให้มันดีขึ้นนะครับมีแต่เพียงได้ดำเนินการโจมตีที่พักอาศัยโดยเฉพาะที่พักอาศัยห้าชั้น ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของพลเรือนนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีรายงานข่าวกันออกมาว่าฝั่งของทางด้านรัสเซียนั้นมีการโจมตีพื้นที่ของโดเนตสก์ได้รับความเสียหายอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งเวลานี้สถานการณ์ความขัดแย้งนั้นเนี่ยครับก็รุนแรงขึ้นอีกระลอกหนึ่งหลังจากที่ฝั่งของยูเครนมักจะมีการตอบโต้รัสเซียโดยเฉพาะพื้นที่ไครเมียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีการโจมตีเรือรบมีการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันรวมถึงสะพานถึงสองแห่งด้วยกันก็เลยทำให้ฝั่งรัสเซียนั้นเนี่ยครับมีการตอบโต้กลับมาในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าในแคว้นริบเน่และก็ล่าสุดนั้นเนี่ยคือแคว้นโดเนตสก์รวมถึงโอเดสซาก็ถูกทางการรัสเซียนั้นได้มีการใช้ขีปนาวุธและโดรนโจมตีหลายระลอกด้วยกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ